สวัสดีชาวทุกคนครับ อยู่กับผมเจ้ารถไถซิ่งครับ โอ้ไปเอาจมไปแล้วที่เดิมเลย อันนี้ขนาดปล่อยไว้จนหน้าดินแห้งมาแล้วนะอันนี้ไถได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ฝั่งนี้ไถไม่ได้แน่นอนครับติดแน่นอนครับ อันนี้ขนาดเป็นหน้าดินที่เอามาถมนะเนี่ย แต่เปลนะครับตรงไหนที่มันเป็นดินเก่ามันมันไม่ติดนะครับแต่เอาดินมาถมในเรียบร้อยเลย นี่ก็จะพยายามถอยเอาครับในตรงนี้ อันนี้มันติดน้ำครับฝั่งนี้เขายังไม่เกี่ยวนะครับมันเป็นข้าวเหนียวยังไม่สุกนะครับนี่ เขาเลยยังไม่ปล่อยน้ำออกเลยน้ำมันยังมีซึมเล็กน้อยนะครับ นี่ถ้าเกิดน้ำไม่มีนี่เกี่ยวมันฝั่งนู้นแล้วครับฝั่งนู้นไถกำลังสนุกเลยครับฝั่งนู้น แต่ก็ติดในนั้นนิดเดียวครับนะ ไม่ได้จมครับมันคือมันค่อมร่องครับร่องเราไม่ได้เอาผานมาขุดนะ จะเป็นร่องแข็งครับร่องที่แบบว่าดินน้ำขังอะ แต่ไม่แน่ครับถ้าใส่ พายพายข้างนี่มานี่ไม่ติดหรอกครับนี่ ขี้เกียจใส่ครับนี่มันหนักครับพาย ถ้าเราใส่พายกันจมมาเนี่ยไม่มีปัญหานะ เรียบร้อยเลย ไถเสร็จวันนี้แล้วนี่ นี่ก็ไม่แน่ครับรอให้รถเกี่ยวคันนั้น มาใกล้ๆก่อน <laughs> อาจจะเอาจนเสร็จครับนี่ เราอาศัยจังหวะมีรถเกี่ยวข้างๆเกี่ยวด้วยนะ ติดขึ้นมาก็ให้เขาดึงให้นะ นี่ก็รอครับเดินไปข้าวรอครับในรถจะถึงนาผมแล้ว โอ้เจ้าแบบนี้ผมยกร่องเลยนะนี่ ไม่ต้องมาไถโพลนให้เสียเวลาครับไถได้ขนาดนี้แล้ว ชักร่องเลยครับนี่ ประมาณนี้ครับนี่ ดินกำลังไถสนุกเลยครับนี่ กำลังเข้าดีครับ ดินกำลังเข้าดีเลยเห็นดวงไปขาวๆนี่ ขาวจะหน้านะครับนี่ด้านล่างนี่นิ่มมากเลย ถ้าเป็นพวก สี่เจ็ดห้าศูนย์ ไม่แน่อาจจมนะเนี่ย เพราะมันหนักครับหนักตัวรถมันหนักอันนี้ แอล สามสิบสี่ สบายๆแต่ความลึกเดี๋ยวพอกับ แอล ห้าสิบ นั่นแหละความลึก อันนี้ก็ว่าไทยไม่เข้าผมว่าจะเอาพานสามมันล่ำอีกรอบหนึ่งก็บังเอิญแล้วเอาพานห้ามาใส่ก็ เรียบร้อยเลย ไทยได้สวยมากเลยครับ ก็อีกนิดหน่อยครับนี่จะเสี่ยงเสี่ยงดูครับนี่ ถ้าเท่าเท่านั้นก่อนครับนี่ไม่รีบครับ เป็นไงมันก็ชักลองยังไม่ได้ครับช่วงนี้ยังแฉะอยู่นิดหน่อยครับช่วงนี้มีช่วงตรงนี้ ช่วงนี้ยังแฉะอยู่ครับนี่ แฉะชักล่องไม่ขึ้นครับอันนี้คือเรามาอาศัยว่ามาไถตากหน้าดินไว้ครับแต่ฝั่งทางนู้น แห้งพอดีนะครับ กำลังขึ้นร่องแล้วครับทางนั้นกำลังชักร่องได้พอดีเลย ถ้าเราปลูกได้ช่วงนี้มันจะได้คนพวกเขาปลูกมันนานะครับมันจะดีมากเลยผมจะใหญ่ครับช่วงตอนเดือนกรกฎานะครับพอดี การไอ้ไถปลูกมัน กี่จมไปรอบหนึ่งก็นะครับล่ำต้นไม้ต้นนั้นเลยครับฟันเลยครับ ฟันออกมาวินเลยครับ ประสบการณ์เยอะเขาไม่กลัวครับผมออกรถมาเจ็ดแปดปีแล้วอย่าไปกลัวครับจมก็เอาขึ้นครับ ไม่ยากครับการเอารถขึ้นครับ วินรอบหนึ่งขึ้นไม่ได้ก็ถอดผานเอาเลยครับอย่าไปสนไปเคกับผานเลย ผานนี้เอาออกเลยมันหนักครับเอาออกก่อนให้รถมันขึ้นได้ก็ค่อยลากผานมาทีหลังครับผมใช้สูตรนี้ครับมาคนเดียว สูตรนี้ไม่มีพลาดแน่นอนครับ จมขนาดไหนก็ไม่กลัวครับอย่างน้อยต้องถอดอุปกรณ์ต่อพ่วงออกก่อนให้มันได้ก่อนครับ ตัวรถยังไงมันก็ดิ้นขึ้นตัวมันเองได้นะครับแต่ว่าถ้าอุปกรณ์ต่อพ่วงด้วยไม่ไหวแน่นอน ว่ารถผมนี่ยกได้เตี้ยมากครับอุปกรณ์ต่อพ่วงว่าผมปรับผานแบบ ให้หน้ามันเชิดครับ ครับปรับให้หน้ามันเชิด พอหน้าเชิดปุ๊บผานก็ยกได้ต่ำนะครับ แต่ไถไม่มีเป๊ครับนี่ไถปรับแบบนี้ ก็ต้องเราต้องคลายตัวนี้ออกนะครับนี่พยายามมันสูงครับนี่นี่นี่ คลายอีกสูงแน่นอน นี่ก็จะไปดูเขาเกี่ยวข้าวครับ รถเกี่ยวข้างๆไม่กลัวครับจมก็ไม่กลัว สบายๆแล้วแค่นี้ สภาพดินนี่แบบกำลังกำลังยกร่องอ่ะ ครับตรงนี้เดี๋ยวอีกสักครู่ก็ค่อยไถ ไม่รีบไม่ร้อนนะครับ สบายๆครับ นี่ครับบอกก็ไปหมดแล้วเอาหมอนรองครับเนี่ยสู้ชีวิตจริงๆครับ <laughs> แต่ยูคามาแหวกข้าวรอรถเกลียวนะครับนี่รถกำลังลงครับ มันจะได้คิวตอนเย็นๆครับ น้ำขังครับน้ำขัง พื้นที่นี้มันล่อไปสองไร่นะครับเนี่ย เราไม่รีบทำก็ไม่มีอะไรทำครับรถเกี่ยวขายแล้วก็ต้องหา หาอะไรทำครับ เฉะเลย แต่ส่วนมากนะครับดินแบบนี้ดินตามทุ่งนาอย่างนี้ที่ว่าติดสวนติดนาเนี่ยถ้าเราปล่อยให้ ปล่อยให้วัวควายเข้ามาลุยดินแน่นนะครับเลย โอ้วัวควายไม่ใช่ธรรมดานะครับบอกตรงครับแน่นปึ๊กเลยอะดิน นี่ผมมาถ่ายรอบหนึ่งแล้วที่ลงให้ เอฟ ซี ได้ดูก็ ไม่กล้าถ่ายครับดินมันยุบ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเจ้าของไถซิ่งครับเจอกันคลิปหน้าครับผม